สวัสดีจ้า แม่มะลิครัวบ้านบ้าน มื้อนี้เพิ่นเฮ็ด
ต้ม
ต้มตีน
ซุปเปอร์
ต้มซุปเปอร์ โอ้โฮ น่ากินคัก
อืม แต่แบบฟ้าวๆเลยบ่ได้ถ่ายตอนต้มให้เบิ่ง ต้มธรรมดานี่แหละก็ซื้อตีนไก่มาแล้วก็ต้มใส่บักขามใส่บักขาม บักขามสด ลูกชายฝากมาให้แต่บ้านกับใส่ตะไคร้ ต้มเสร็จแล้วเราก็จั่งเอามาปรุง
ต้มเสร็จแล้วจั่งเอามาปรุงบ่เฮ้ย
อืม ต้มเสร็จแล้วก็ต้มใส่แต่บักขามกับเกลือ กินแบบง่ายๆกับข้าวจานเดียวแบบบ้านๆ จานแหน่มันร้อนแอะ
บ่เห็นแกงไก่วะ
อะ จับเอาข้าวเดียว
อืม
อืม
อื้อหือ
มักใส่บักขามสดน้ำมันสิขาว มากินไก่เบิ่ง เปื่อย
อืม
นุ่มนำ มันของอยากนำเลย
ซดร้อนร้อนนะ
อืม
แซ่บคัก
ทำไง บ้านๆ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมีต้นหอมผักชีแล้วก็พริก
สีสันน่ากินครับ
เพราะว่าส้มเราใส่ส้มอยู่แล้ว
ส้มนี่ใส่บักขามบ่เฮ้ย
บักขามสด
เอาบักขาม บักขามเปียกบ่แม่น
อืม
บักขาม บักขามหน่วยนะ
อืม บักขามส้มบ้านเราไหม
อืออือ
อันนี้มันก็กินยากเพราะว่ามันสดน้ำมักสดน้ำอืม ส้มส้ม
อันนี้มันต้องแคะ
หิวข้าว
มันต้องเป็นกับแกล้มซุปเปอร์
มือก็สั่น มันก็เป็นกับแกล้มบ่
อืม
กินกับข้าวบ่ได้บ่
เคี้ยวข้าวก็ได้
แต่ว่ามันซ่าเนาะมันต้องแคะ
มันต้องแคะไปเรื่อยๆชิลๆไง
อืมมันต้องกินแบบใจเย็น
อ่ะ
ต้องบ่สุภาพแหน่เพราะว่ามันต้องแห้ง
แม่มะลิกิน ต้มตีนไก่นะครับ ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ มันสิแซ่บคือจั่งเลาว่าบ่ นะครับ แม่มะลิครัวบ้านบ้านครับ ขอบคุณครับ